สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ภูมิใจเสนอ ผลการขับเคลื่อนผู้นำการเปลี่ยนแปลง และผลสำเร็จการขับเคลื่อนการเสริมสร้างตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เรียนท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมประชุมที่รักและเคารพทุกท่าน กับผมนายไพฑูรย์ ปตาละคะ กำนันตำบลดงยาง ในฐานะประธานคณะกรรมการการ ขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้กับผมขอนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการ แก้ไขปัญหายาเสพติด ของตำบลดงยาง ซึ่งได้ บูรณาการกับภาคีเครือข่ายและส่วนราชการในพื้นที่ ตำบลอำเภอ และเป็นกิจกรรมเด่นที่ประสบผลสำเร็จของตำบลดงยางมีดังนี้
โครงการที่ 1 โครงการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง เอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน มีการจัดตั้งชุดปฏิบัติการระดับหมู่บ้าน ตำบลจำนวน 19 ท่าน มาจากภาคีเครือข่ายในหมู่บ้าน ตำบล ในการขับเคลื่อน เข้าไปจัดประชุมประชาคมทั้ง 11 หมู่บ้าน ในการรีเอ็กซเรย์เพื่อหากลุ่มผู้เสพ ผู้ค้า ผู้ติดยาเสพติด และผู้ป่วยจิตเวช ที่ใช้สารเสพติดเป็นระยะเวลานาน เพื่อนำกลุ่มเป้าหมายนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดและฟื้นฟูต่อไป โครงการที่ 2 โครงการขับเคลื่อนการบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ป่วยติดยาเสพติด โดยมีการสำรวจ ของประชาชน CBTX ชุมชนล้อมรัก กลุ่มเป้าหมาย 50 คน จากการจัดเวทีประชาคมรีเอ็กซเรย์ในพื้นที่ตำบล นำไปสู่ การดำเนินกิจกรรม การจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการ ยาเสพติดให้โทษ มีการอบรมส่งเสริมอาชีพ พร้อมวัสดุอุปกรณ์ และส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่ม จัดตั้งกลุ่ม และการลงทะเบียนเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ OTOP มีการติดตามประเมินผล ของชุดปฏิบัติการตำบลทุกๆ สัปดาห์ โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของตำบลดงยาง ซึ่งมีการดำเนินงานเป็นประจำทุกปี ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลดงยาง มีการจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด เน้นให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดโดยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ส่งเสริมให้เยาวชนได้มีการออกกำลังกาย ว่างงานจากกิจกรรมต่างๆ สร้างความรักความสามัคคี ให้เยาวชนในพื้นที่ในตำบล รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และห่างไกลยาเสพติด
หัวข้อของความ
การขับเคลื่อนโครงการ ที่ได้นำเสนอมานี้ประสบผลสำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยการอาศัยทุกภาคส่วน ภาคีเครือข่ายในพื้นที่ตำบลดงยาง และพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จนทำให้ตำบลดงยางเป็นตำบลสีขาว และเป็นตำบลเข้มแข็ง ด้วยการนำคนดีสู่สังคม สร้างงาน สร้างรายได้ สร้างโอกาส มีความจริงใจ มีความเมตตา ให้กับกลุ่มเป้าหมาย นำไปสู่ตำบลมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน